สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาเบิ่งคนเด้อเยาวราชเยาวราชเบิ่งคนเด้อพี่น้อง คนมาตั้งไหนกระดักกระเดียแท้ป๊าดคนพี่น้องเอ้ย ตลอดแนวเลยนี่ เวลาจักโมงแล้วคนคือยางวันวันเบิ่นวันเบิ่นวัน ลังไหลแต่บ่จักพนักงานเจ้าหน้าที่กทมก็เต็มไปหมดคนก็มาเที่ยวเต็มไปหมดพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย คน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  คนคือหลายแต่คนคนพยางเมืองคนนะพี่น้อง คนเยาวราชพี่น้องคนเยาวราช คนคน คนคน เอ้ยเบิ่งคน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  พี่น้อง คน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  คนคือหลายเถอะ น้อง
มาจะซื้ออะไรไหม
คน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  หลายแต่คนคนน้อง คนนะกระดักกระเดียดน้องพี่น้องเลย คนคนคน งานหยังหยังพี่น้องคนมาหลายแท้
ใช่ครับ
อาหารการกินพี่น้องเลย คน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  น้องคน อันนี้คือเยาวราชนะครับเพื่อนๆเยาวราชเยาวราชคนขนาดไหนขนาดไหน พี่น้อง คนคนคน มาถ่ายคนยามค่ำคืนให้ชมครับเพื่อนๆถ่ายคนถ่ายคน คนนะครับ ดูคนเยาวราชครับเพื่อนๆ
สั่งได้เลยจ้ากระดังได้เลยนะจ๊ะกระดังมาไปมาก้สิบนาทีได้เลยจ้ะ สั่งได้เลยนะพี่สิบนาทีได้เลยจ้ะ กระดังได้เลยนะจ๊ะกระดังมาไปมาก้สิบนาทีได้เลยจ้ะกระดังมาก้สิบนาทีจ้ะ สั่งได้เลยจ้ะกระดังมาไปสั่งได้เลยจ้ะ
คนคนมาจากไหนเยอะแยะพี่น้องเอ้ย ตามมาดูคนยามค่ำคืนย่านเยาวราชนะครับ
โอเคมามาเจ
ดูคนคนคนเยาวราชพี่น้องเอ้ย ขนาดไหน ครับไป คนเยอะมาก คนสองฝั่งทางเยอะแยะมากมาย เทศกาลตรุษจีนครับเทศกาลตรุษจีนเป็นอย่างนี้นะครับเยาวราช
บ้านนี้ก็ได้ครับ ก็มีนะนั่งเลยค่ะ
โอ้ยคน